มะม่วงครับวันนี้ก่อนเข้างาน หาเรื่องที่แตกหน่อย
เออตู้พี่เอาพริกเกลือมาแล้ว
พอดีพวกเอามาฝาก
ฮะ
จากบ้านนะฮะ
เอาพริกเกลือมาแล้ว
ก็เลยว่าจะกินพอดีมีปลาร้า
เราจะกินปลาร้าเหรอพริกเกลืออยู่
เออ
ปรุงมาให้อย่างดีแต่ขาดอย่างเดียวคือรสดี
ลองดูว่า มันสิแซ่บบอ อ่ะ มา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  ลองดูเด้อ ผมก็ไม่ค่อยกินหรอกปลาร้า
พัน
คัน ไม่อร่อยหรอก ไม่อร่อยเลย อืม มะม่วง เขาจะมาจากสารคามเอาปลาร้ามาให้ด้วย หืม ปลาร้า เป็นตัวตัว เป็นตัวตัว สำหรับคนที่ชอบกินนะฮะ มะม่วงกรอบ ผมจะกัดใกล้ๆ หืม กรอบจริง ตอนนี้ต้องกินคนเดียว พอเราเข้างานก่อนเพื่อนไงตัวนั้นยังไม่เข้างาน แอบกินนะฮะ <laughs> แซ่บเด้อ มันจะกินได้บนเนี่ย อืม มันนัวจริง มาดูกันว่าผมจะกินหมดบ่ อืม หาเรื่องวิ่งอย่างนี้ก่อน อืม ผมว่าเราจะคลุกใส่กันเลยแล้วกัน คลุกใส่กันเลย โดนแมส โดนแมสยังฝาดพี่น้อง อืม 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 กินได้ปะเนี่ย มันมีก้างนะตรงเนี้ย เขาพูดให้ฟังหรอกผมก็ไม่รู้หรอก นี่ไงมีก้างตรงนี้เนี่ย เบลอเลย นี่อันใหญ่ก้างกินไม่ได้เป็นตัวตัวอย่างเงี้ยนะครับ จะลองดู ข้าวเหนียวหน่อยไหม อร่อยครับ เดี๋ยวรอบหน้า สวัสดีครับ